แทนที่จะบอกว่าใครผิดใครถูกอ่ะโอเคผมผมยอมรับอย่างหนึ่ง ผู้ชายไม่ควรทำอย่างนั้นแต่บ่อยครั้งครับ ที่พบว่าผู้ชาย รู้สึกเสียใจที่ทำให้คนรักเสียใจ แต่จังหวะนั้นอ่ะ จังหวะที่มันจะมีหรือว่ามันจะคุยคนอื่น มันไม่ทันได้คิดไงด้วยสัญชาตญาณหรืออะไรบางอย่างก็ตามโอ้โหผมคุยกับผู้ชายหลายคนมากเลยบอกเอ้ย เวลาที่แฟนเมนมา ปวดหัว อย่า อย่าคุยเรื่องนี้เลย กูกูไม่อยากอยู่บ้านเลยเอาจริงๆคุยอะไรไม่มีแต่ปัญหา มันมีผลครับมันมีผลมันมีผลเรื่องของฮอร์โมนมีผลมาก เลยแล้วเราเวลาเราจบเรื่องอ่ะเราจบเรื่องอ่ะเราดูปลายเหตุปุ๊บอ่ะ เออว่ะผู้ชายแม่งเลวเฮ้ยผู้ชายแม่งแบบแม่งงูนี่แม่งงี้แต่ถ้าคุณจะรักใครอ่ะ แน่นอนผู้ชายของคุณอ่ะคุณจะเป็นคนที่เข้าใจคุณแล้วก็อยากที่ทุ่มเทคุณถึงจะก้าวข้ามผ่านเรื่องพวกนี้ไปได้ผมบอกเลยเลยคุณต้องคัดคน คนเราบางคนมันเจ็บมาก ก็อาจจะวอกแวกโดยที่ไม่ได้ตั้งสติ ผู้หญิงก็เป็น ถ้าเจอผู้ชายบางคนที่เขาแคร์คุณมากกว่าคนรักคุณเจอเขาบ่อยๆอ่ะผมถามว่าคุณจะรู้สึกไง แต่ทีนี้เนี่ยโอเคเอาพักไว้ก่อนไอ้ถูกผิดรู้ระดับแล้วแต่คราวเนี้ย เรากำลังจะไปต่อหรือเปล่าดังนั้นเราไม่ได้มาสนว่าใครถูก ใครผิดนะจ๊ะ ถ้าคุณสนใครถูกใครผิดเมื่อไหร่คุณจบความสัมพันธ์นั้นไปได้เลย โอเคปะโอเคไหมง่ายๆโค้ชให้วิธีง่าย make sense ป่ะ make sense เพราะถ้าคุณเอาถูกเอาผิด ไปแล้วจบตัดฉากไปเลย blaming game เขาเรียก blaming game ก็คือการตำหนิกันอย่างเดียวอ่ะมันไม่ทำให้ ไปต่อได้อ่ะ